สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูจอยในรายวิชาอะไรเอ่ยคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการลบจำนวน สามจำนวน นะคะเราเคยเรียนไปแล้วการลบมีตัวตั้งและตัวลบใช่ไหมคะการลบจำนวนสามจำนวนจะเป็นยังไงนะคะเราลองไปดูกันนะคะจะต่างกันกับการลบ โดยใช้จำนวนสองจำนวนโดยมีตัวตั้งกับตัวลบหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปฟังอะไรสนุกๆก่อนค่ะ
บนต้นไม้นั้นมีรังนกโพระดกมาไข่เอาไว้ นับดูสิมีเท่าไรโอ้โหมากมายมีอยู่สิบฟอง ไข่สิบฟองอยู่บนต้นไม้ตกลงไปเหลือไข่เก้าฟองไข่เก้าฟองอยู่บนต้นไม้ตกลงไปเหลือไข่แปดฟองไข่แปดฟองอยู่บนต้นไม้ตกลงไปเหลือไข่เจ็ดฟองไข่เจ็ดฟองอยู่บนต้นไม้ตกลงไปเหลือไข่หกฟองไข่หกฟองอยู่บนต้นไม้ตกลงไปเหลือไข่ห้าฟองไข่ห้าฟองอยู่บนต้นไม้ตกลงไปเหลือไข่สี่ฟองไข่สี่ฟองอยู่บนต้นไม้ตกลงไปเหลือไข่สามฟองไข่สามฟองอยู่บนต้นไม้ตกลงไปเหลือไข่สองฟองไข่สองฟองอยู่บนต้นไม้ตกลงไปเหลือไข่หนึ่งฟองไข่หนึ่งฟองอยู่บนต้นไม้ตกลงไปเหลือไข่ศูนย์ฟอง บนต้นไม้นั้นมีรังนกโพระดกมาไข่เอาไว้ นับดูสิมีเท่าไรเป็นไปได้ไงไม่มีเหลือเลยไข่ศูนย์ฟองไม่มีเหลือเลย ไข่ศูนย์ฟองไม่มีเหลือเล ย ไข่ศูนย์ฟองไม่มีเหลือเลย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ในรังนกไม่มีเหลือเลย
หลังจากที่เราเรียนรู้ในการบวกจำนวนสองจำนวนไปแล้วมีตัวตั้งกับตัวลบนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการลบจำนวนสามจำนวนนะคะมีเด็กๆจะเห็นนะคะเป็นสิบห้าลบเจ็ดลบห้าจะต่างกันกับการบวกสามจำนวนหรือเปล่านะคะอ่า ในการลบจะมีตัวตั้งนะคะ ตัวลบที่หนึ่งแล้วก็ตัวลบที่สอง ตัวตั้งตัวลบที่หนึ่ง ตัวลบที่สอง นะคะ อ่ะอย่างสิบห้าลบเจ็ดลบห้าครูจอยนำตัวตั้งนะคะมาลบกับตัวลบที่หนึ่งก่อน ก็คือเอาสิบห้ามาลบกับเจ็ดก่อนตัวตั้งลบกับตัวลบที่หนึ่งนะคะ ตัวตั้งลบกับตัวลบที่หนึ่ง สิบห้าลบเจ็ดได้เท่ากับแปดแล้วเราก็นำตัวลบ ตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้ลบก็คือห้าใช่ไหมคะ สิบห้าลบเจ็ดได้เท่ากับแปดลบออกจากตัวลบที่สองก็จะเป็นห้า ก็ได้เป็นแปดลบห้าเท่ากับ สาม อ่ะมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะถ้าครูจอยให้ ตัวตั้ง ลบกับตัวลบที่สอง นะคะตัวตั้งลบกับตัวลบที่สองก็จะได้สิบห้าลบห้าเหลือที่ สิบ ลบกับตัวลบที่หนึ่งก็คือเจ็ด ผลลบก็จะได้ที่สาม เหมือนกันนะคะ เด็กๆจะเห็นว่านะคะ เราจะเอาตัวตั้งลบกับตัวลบที่หนึ่งแล้วมาลบกับตัวลบที่สอง ก็จะได้ผลลบเท่ากับสามหรือจะเอาตัวตั้งลบกับตัวลบที่สอง จากนั้นมาลบกับตัวลบที่หนึ่งก็คือลบจากตัวลบที่เหลือ เราก็จะได้คำตอบเท่ากับ สามเหมือนกันนะคะเราแต่ระหว่างตรงกลาง ผลลบของตัวตั้งกับตัวลบที่หนึ่งกับที่สองจะต่างกัน แต่คำตอบออกมาได้คำตอบเดียวกัน เหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับการบวก เราสลับที่การบวกได้ แต่การลบ เราสลับที่การลบไม่ได้ เราต้องเป็นตัวตั้งตัว ผลลบ อ่า การลบ ตัวตั้งต้องมากกว่าเสมอ ใช่ไหมคะ สิบห้าลบเจ็ดลบห้า ก็สิบห้าเป็นตัวตั้ง ลบออกด้วยตัวลบที่หนึ่ง แล้วค่อยมาลบออกด้วยตัวลบที่สอง หรือเราจะตัวตั้งลบออกจากตัวลบที่สอง แล้วค่อยมาลบ ออกจากตัวลบที่หนึ่ง ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากันนะคะ แล้วแต่ว่าเด็กๆจะถนัดวิธีไหนนะคะ หรือวิธีที่ง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือเราใส่วงเล็บเข้าไปให้เลยนะคะ เด็กๆจะได้ไม่สับสนนะคะ อ่า สิบหกลบเก้าลบ ครูจอยให้ตัวตั้งลบกับตัวลบที่หนึ่งก่อน นะคะ สิบหกลบเก้า เหลือเจ็ด แล้วเรามาลบกับตัวลบที่เหลือก็คือหก ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ เจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง นะคะ อ่าลองดูถ้าครูจอยให้ตัวตั้งลบกับตัวลบที่สองก่อน สิบหกลบหกก็จะเหลือเท่ากับสิบลบกับตัวลบที่เหลือก็จะเป็นเก้า สิบลบเก้า ได้เท่ากับ หนึ่ง นะคะ ลองดู สิบสองลบสี่ลบแปด นะคะ สิบสองลบสี่ลบแปด เราลบตัวตั้งกับตัวลบที่หนึ่งก่อน นะคะ ก็จะได้เท่ากับแปด แล้วเรามาลบกับตัวลบที่สอง ก็จะเหลือศูนย์นะคะ หรือถ้าเอา สิบสอง ลบกับตัวลบที่สองก่อน ก็จะได้เป็น สิบสองลบแปด เหลือที่สี่ ลบกับตัวลบที่หนึ่งก็จะเหลือสี่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เท่ากับศูนย์เหมือนกันนะคะ อ่ะ ลอง สิบเก้าลบแปดลบห้า ดูสิคะ สิบเก้าลบแปดลบห้า อ่ะ ครูจะให้ ตัวตั้งลบกับตัวลบที่สองก่อนก็คือ สิบเก้าลบออกห้า เหลือ สิบสี่ ลบออกจากตัวลบที่หนึ่งก็จะเป็น สิบสี่ลบแปด ได้เท่ากับหก นะคะ อ่ะ สิบเจ็ดลบสองลบหก ครูจะให้ตัวตั้งลบกับตัวลบที่หนึ่งนะคะ สิบเจ็ดลบสองเหลือสิบห้าลบออกกับตัวลบที่สองก็จะเป็น สิบห้าลบหกนะคะ เหลือเท่าไหร่เอ่ย เก้า อ่ะ สิบสาม อ่ะ ขอโทษค่ะ สิบแปดลบสามลบแปด เราให้ ลบใน จำนวนไหนก่อนคะ ตัวตั้งลบกับตัวลบที่สองก็จะเป็น สิบแปดลบแปดเหลือเท่ากับ สิบ ลบออกจากตัวลบที่หนึ่งก็คือสาม สิบลบสามเหลือเจ็ด นะคะ ในการลบจำนวนสามจำนวนนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำ ตัวตั้งลบออกด้วยตัวลบ หนึ่งก่อน แล้วค่อยลบด้วยตัวลบที่สอง นะคะ หรือให้เด็กๆนำตัวตั้งลบออกจากตัวลบที่สองก่อน แล้วค่อยมาลบด้วยตัวลบที่หนึ่งนะคะ คำตอบหรือผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเท่ากันนะคะ ไม่ว่าเราจะเอาตัวตั้งลบตัวลบที่หนึ่งหรือตัวก่อนแล้วค่อยลบตัวลบที่สองหรือเอาตัวตั้งลบตัวลบที่สองก่อนแล้วค่อยลบตัวลบที่หนึ่งคำตอบที่ได้เท่ากันนะคะ ให้เด็กๆลองฝึกทำฝึกปฏิบัติดูนะคะ แล้วลองทำในแบบฝึกหัดดูเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์และความรู้ของเด็กๆนะคะ เราพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ